<laughs> ปาด ผักย่อมแม่ บักอื้อก็เต็มอยู่ ว่ายเลยลงว่ายเลยลงว่ายในคลองเลยนั่นน่ะ โตดเลือดจุดจุด <laughs> ปาด น้องไม่กิมซุ่งที่ใดเนาะของโยม หาป้า น้องไม่กิมซุ่งเตี่ย คือปลูกเกิดวะ ปลูกยังกับบ่เกิด โอ้ยโควิด เขาในเมียงในหน้าบ่ได้ก็มาอยู่ทงอยู่ทาพี่ละหากินข้าวทง วันนี้ วันนี้ลงลงทงลงทา หากินข้าว ป้าจะปลูกหยัง ฮะ เอามีที่ก้อนดอกหนูเมียก้อนเลยจังจูด <laughs> สิมาเอาสิมาพี่เด้อกันเตียนอ้อมสิหยัง เมื่อนั้นไปลากเอาเด็ดของไปเกี่ยวสองซ้อนหยอด
เอาหยัง
เอาผักกาดจอนเหล้า พุละผักกาดนี่พ่อบ่งพุละหนูเฮ็ดเวทีมันกัน สิมาเอาอยู่
ว่าท่านเอายาใส่มันเป็นโบงมันเดียวได้บ่
เดี๋ยวหนูสิมาศึกษานำพวกป้านี่ล่ะหนูบ่ปลูกหยังหนูบ่เคยใส่ยาเลยหนูบ่รู้เลี้ยงปานใด ปลูกแล้วปล่อยมันถิ่ม ตามกระเยิ่มมันหยังเกิดขึ้นน่ะ รีวิวสินค้า นี่กำลังสิได้แล้วหน่วยละสามสิบเปอร์เซ็นต์ป้าแดงว่า
ผักแสนกับบ่หด อันนึงมันอืดอยู่ตาย
<laughs> ชมสวนคุณยายดำ เรา
ใช่บอกหุ้งทำไม
เราเป็นคนมักปลูก <laughs> เราเป็นคนมักปลูก
ปลูกอยู่หังบ่มักหด
เพราะนั้นก็ได้กิน
แหงเต้งแทงอยู่
แต่มาศึกษา ปุ๋ยหนูก็มีอยู่ พวกเจ้าคือมีเฟี้ยงเป็นฟอนหือ
ฟาดเขา
หนูกับฟาดนึงมาเก็บไว้ ฟาดแล้วเขาปลูก
ฟาดเขาสามสอบสี่สอบ
อืม
เขาลืมเลยเขาลืม
เอาอันน้องก็ปลูกมือนี่ทีนี่บักพริกโอ้บักนี่เออหนูก็สีปลูกอยู่แค่สองสามต้น เวทีมันหน่อย
หญ้าบ่เสีย หญ้าก็บ่เสียหังมาปลูกหังบ่มาหด
ป้าดป้า ปลูกหลายปานนี้ บักพริกอะบักพริกน้อยพริกใหญ่ตีเนี่ย
รอดอีกไง
โอ
กูบอกพริกบ่เสียหายดอก
้ แมน
เพราะว่ามันมันสุกขายบ่ออกกะกะตากได้
อืม ตากขายหน่วยแห้งมันเนาะบัด
กูละคุยสิตากคุยคุยขา
<laughs> <laughs> เอาหนูสิหนูเมียดอก